ปืนไทยประดิษฐ์เนี่ย แล้วการใช้งานก็ทำแบบใช้งานได้ดีด้วยนะครับต้องยอมรับว่าฝีมือคนไทยเนี่ย เก่งมากๆแล้วอาวุธปืนเนี่ยทำไมถึงหาง่ายนะครับปืนเถื่อนเนี่ยนะครับ ยอมรับว่าหาง่ายมากนะครับ ในกลุ่ม หลายๆกลุ่มแล้วก็ในโลกออนไลน์ เดี๋ยวนี้ มีเงินสัก 4,000 5,000 เนี่ยเดี๋ยวนี้คือ นะครับหาซื้อได้แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าต้องมีเยอะ 5,000 เนี่ยได้แล้ว 5,000 นี่ได้แบบยังไงแบบเป็นปืนแบบ ปืนเทพนะครับเป็นปืนดีๆปืน9 มม.แบบยี่ห้อดีๆเลยนะครับ 5,000 บาท แต่ คนที่มีอาวุธปืนถูกต้องตามกฎหมายกลับพกไม่ได้นะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงการพกพาอาวุธปืนคนที่มีปืนถูกต้องตามกฎหมายมีทะเบียน พกปืนไม่ได้นะครับปืนอยู่ในรถก็มีความผิด แต่คุณอย่าลืมว่าตอนนี้ปืนหาง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนไทยประดิษฐ์ คนไทยเนี่ยทำผลิตใช้กันเองแล้ว ปืนสั่งทางออนไลน์แล้วก็ปืนเถื่อน หาง่ายมากนะครับต้องยอมรับว่าหาง่ายมากตอนนี้มีเงินสัก 5,000 หมื่นเนี่ย ได้ปืนดีๆมาใช้แล้วนะครับได้ปืนที่ว่าไม่ใช่ปืนไทยประดิษฐ์ด้วย ได้ปืนที่ใช้งาน แบบดีเยี่ยมนะครับนำมาใช้งาน มีครอบครอง แต่คนที่มีปืนถูกต้องตามกฎหมายกลับเสียเปรียบคือพกพาไม่ได้ นะครับพกพาไม่ได้มีความผิด คุณอย่าลืมว่าคนที่มีปืนถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย ไม่สามารถที่จะนำไปก่อเหตุอะไรได้นะครับ หมั่นไส้ใครโมโหใครจะชักอาวุธปืนไปยิงก็ไม่ได้นะครับเพราะเป็นปืนมีทะเบียน ยิงใครติดคุก หมั่นไส้ใครยิงใครติดคุกนะครับนี่คือปืนมีทะเบียน คือคนที่มีปืนมีทะเบียนเนี่ยคือไว้ใช้เวลาที่ปกป้อง ชีวิตป้องกันตัวอย่างเดียว เอาไปก่อเหตุอะไรไม่ได้ ไปก่อเหตุคดีอาชญากรรมหมั่นไส้ใครนิดๆหน่อยๆก็ไปยิงมันไม่ได้นะครับถ้าเป็นปืนมีทะเบียนแต่ถ้าเป็นอาวุธปืนเถื่อนนี่ยิงเสร็จโยนทิ้งน้ำก็คือจบนะครับ ปืนมีทะเบียนไม่ตรวจสอบได้ คนที่นำไปก่อเหตุเนี่ยคือ ก็มีแต่ปืนเถื่อนนะครับปืนมีทะเบียนไม่มีใครไปทำหรอกครับก็มีแต่ปืนเถื่อนปืนที่ว่า สั่งออนไลน์มาปืนไทยประดิษฐ์นะครับที่ว่าออกข่าวที่ว่านำไปก่อเหตุกัน ปืนมีทะเบียนเนี่ยผมว่า99%นะครับไม่มีใครกล้านำไปก่อเหตุอะไรที่ว่ามัน ไม่ดีนะครับนอกจากไว้ป้องกันตัวอย่างเดียว ถ้าจะมีการ สั่งเก็บนะครับหรือจะมีการที่จะไปยิงใครนะครับ ก็ จะเปลี่ยนมาใช้ปืนเถื่อนนะครับ คนที่มีปืนทะเบียนนี่จะไม่กล้าเอาปืนทะเบียนไปก่อเหตุนะครับก็จะมีการสั่งซื้อปืนเถื่อน แล้วก็นำไปก่อเหตุ นะแล้วก็มีการจ้างวานอะไรต่างๆไม่มีใครหรอกครับเอาปืนมีทะเบียนไปใช้ไม่มี เพราะเวลาไปยิงใครนี่ติดคุกนะครับตามถึงบ้านนะครับปืนมีทะเบียนนี่ยิงใครไม่ได้ ก็อยากจะให้ แก้ไขในเรื่องกฎหมายนี้นะครับคือ ขออนุญาตนะครับใบพกไปเลยนะครับใครที่เหมาะสมที่จะพก ใครที่ไม่เหมาะสมที่จะพกก็ไว้ที่บ้านใครที่ว่ามีความจำเป็นที่จะต้องพกก็ขอใบอนุญาตไปเลยนะครับ ก็มีกะเกณฑ์อะไรแบบนี้คืออย่างน้อยๆเนี่ยเวลาที่เรา มองหน้าใครไม่พอใจโดนรุมทำร้ายคนติดยาคลั่งยาเนี่ยเราสามารถระงับเหตุได้ป้องกันตัวได้นะครับเดี๋ยวนี้คนคลั่งยานะครับแฝนสร้อย นะครับมีของมีค่า นะครับดักปล้นตามทางดักรุมทำร้ายนะครับ ใช้อาวุธมีดจี้เรา นะครับโดยที่เราไม่มีอะไรที่จะไปต่อสู้กับพวกโจรเลยนะครับ ก็เป็นข้อเสียเปรียบนะครับ ในเรื่องกฎหมาย แต่คนที่มีอาวุธปืนเถื่อนกลับพกได้นะครับพกได้สบายใจเฉิบวันไหนไม่พอใจใครก็ยิงยิงเสร็จก็พาไปทิ้ง เอาปืนไปทิ้งเอาปืนไปโยนน้ำก็คือจบนะครับ ตามไม่ได้ จะตามยังไงปืนไม่มีทะเบียนนะครับมันตามไม่ได้นะครับปืนไม่มีทะเบียนคือใช้ก่อเหตุ ถ้าไม่มีกล้องวงจรปิด ก็คือจับไม่ได้ นะครับมันไม่รู้จะจับยังไงปืนไม่มีทะเบียนไม่รู้จะตามยังไง นะครับ นั่นแหละ เนี่ยคุณอย่าลืมว่า ทุกวันนี้อาวุธปืนที่ว่าคนพกเนี่ยเยอะ นะครับที่ว่าพกปืนเถื่อนนี่เยอะมาก แต่เราไม่รู้กันนั่นเองวันไหนที่ว่ามันไม่พอใจหน้ามืดคลั่งยาก็ ก่อเหตุเมื่อใด ก็ไม่มีวันรู้นะครับแต่ส่วนคนที่มีปืนทะเบียนก็คือ ต้อง วัดดวงเอานะครับ นะครับ ก็อยากจะให้แก้กฎหมายนะครับในเรื่องการพกปืนนะครับอยากจะให้คนแบบ มีลูกมีเมียมีทรัพย์สินนะครับเป็นผู้ที่บริสุทธิ์นะครับได้มีอาวุธปืนไว้เพื่ออุ่นใจนะครับเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยกลางค่ำกลางคืน สมัยนี้ ยาเสพติดมันเยอะนะครับมันคลั่งยาเยอะ ในเรื่องอาวุธปืนเนี่ยคือมีไว้ ใกล้ๆตัวมันก็อุ่นใจนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดถูกใจฝากกดติดตามไว้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับและผมก็จะมีเรื่องราวดีๆมานำเสนอกันเรื่อยๆขอบคุณครับ